ที่ประทับใจแล้วก็ สร้างความตื่นเต้นและประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขัน จะเห็นได้ว่าเรามีนักกีฬาหน้าใหม่ๆมีการพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้หลายคนด้วยกันครับ
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะผลักดันในเรื่องของกีฬาโบว์ลิ่งเข้าไปสู่ในของพาราลิมปิกไหมคะ
จริงๆแล้วเรื่องการผลักดันกีฬาโบว์ลิ่งเข้าสู่พาราลิมปิกเกมเนี่ยเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ของสมาคมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครับ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย และการนำกีฬาโบว์ลิ่งเข้าบรรจุ ในการแข่งขันพาราลิมปิกเนี่ยก็คงต้องอาศัยบารมีท่านประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยคือท่านปรีดา พิยภักดีและการกีฬาแห่งประเทศไทยช่วยกันผลักดันเพราะว่าลำพังสมาคมเนี่ยเราคงทำเองไม่ไหว
แล้ววันนี้เดี๋ยวถามพี่มามอบรางวัลด้วยได้เห็นภาพรวมของคนพิการที่แบบว่ามาแข่งกันในหลากหลายสถานะเลยเป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับกีฬาโบว์ลิ่งนะครับเราร่วม กับสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการไทยนะครับ ในการดูแล เราจัดการแข่งขันครั้งนี้น่าจะเป็น ชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับเรามีการจัดการแข่งขันกีฬาโบว์ลิ่งคนพิการชิงแชมป์โลกนะครับที่ประเทศไทยแล้วก็กีฬา ของที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยสามารถสร้างผลงานได้ดีนะครับทั้งสอง ประเภทความพิการคือทางตาและก็ทางด้านร่างกายและเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของภาพรวมเราคิดว่าเมื่อนักกีฬาเรามีศักยภาพอยู่แล้วนะครับและเป็นกีฬาที่มีรายการแข่งขันนะครับในต่าง ประเทศเนี่ยหลายๆรายการนะครับเมื่อ IPC เข้ามารับรองนะครับเราคิดว่าแนวโน้มที่จะมีการจัดการแข่งขันพาราลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสนะครับจะได้มีกีฬาโบว์ลิ่งสำหรับคนพิการบรรจุ นะครับถ้ามีการบรรจุเข้าไปมันก็จะส่งผลถึงการพัฒนาภาพรวมที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตได้ แน่นอนครับก็เราคิดว่าในช่วงจังหวะการเริ่มต้นนี้ นักกีฬาของประเทศไทยมีความสามารถที่จะ ก้าวไปสู่ การผ่าน qualify ไปพาราลิมปิกและก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญนะครับถ้าดังนั้นเราสิ่งที่ภารกิจของท่านนายก คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือต้องร่วมผลักดันนะครับให้ กีฬาโบว์ลิ่งนะครับเป็นกีฬาที่รับรองโดย IPC และถูกบรรจุในพาราลิมปิก 2024 นะครับนี่คือความฝันของเราและก็ถ้ามันเกิดขึ้นได้การพัฒนาก็จะเกิดขึ้นได้ทุกมิติเช่นกันครับ
อยากฝากอะไรถึง คนพิการหรือว่าผู้สนับสนุนแบบว่าให้